น้อง
สบายดีป่าลุง
โด ย สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับซ่องน้องอัมตอนสวยๆพี่น้อง เห็นได้ยินเสียงรถมานางแพตตี้มันก็แล่นมาหารถพี่น้องเอ้ย
อะไรเนี่ยแต่
อืมยิ้มยิ้มยิ้มลูก
ต่อ
อืม อยากกินข้าวแล้วลูก
กินได้กินกับปลาทู
กับ
วาชิมาให้
อืมกินกับอืมกินกับปลาทูลุงบอยซื้อมาให้ พี่น้องเอ้ย คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลูกๆพี่น้อง แม่มาพี่ละว่าลูก อยากบดีโด อยากซื้อดีโดมาฝาก ไปกินน้ำกันกับน้องเนาะ มาฮอดแล้วเลย อีหล่าเห็นยังลูก
เห็นโต
ฮะ
เห็นโต
เห็นต่อหรือเห็นผึ่งลูก
เห็นผึ่งเผิง
เห็นผึ่ง มาแล้วแล้วก็ ได้ยินว่าเฟิงรู้มาว่าซั่น มาเบิ่งกันพี่น้องเออมันมืดได้ มันสิเห็นซะบ่ บ่เห็นได้มันมืดได้ นี่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวซูมใส่นี่ พี่น้อง อันรู้มาเมื่อกี้นี่บ่ลูก เออ
กำลังเรื่องมาโกหังสิปาน
อืมหากรู้มาวังได้นี่เพราะว่าขณะนั้นแม่ยังเยอะๆอยู่
รูมหังมาโก
มาอยู่ในเทียงกับเจ้านั่นพี่น้อง เนาะฝึงอันนี้นะนั่นน่ะ พวกนี้นะหังบักใหญ่นะบ่ได้น้อยเลยพี่น้อง รู้มาในเทียงกับเจ้าหัน แลเขาเจ้าละว่าโอ้ยว่าซั่น อันก็มาบอกโศกบอกลาบก็อย่ามาใกล้มาทัดได้ว่าซั่นไปสน อยู่ต้นไม้ต้นตอกพูนอย่ามาสนอยู่เฮือนก็น้อยได้ว่าซั่น เพิ่นก็รู้มาพี่พี่น้อง แม่พึ่งพี่น้องเอ้ย คือบ่ถ่ายเนาะตอนอัน มันรู้มาน่ะเนาะ โอ้ยย่านว่าซั่น อันนั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่มันออกไปหังนี้
เหมาะ ปะไปเทียงลูก เห็นสำนีแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่ามันตอบกับแสงแดด ตอบกับแสงแดด แม่นบ่ คันใส่เสื้อแดงเราบ่ได้บ่ เออขณะนี้พี่น้อง โอ้หางบักใหญ่เนาะ บ่ได้น้อยได้นี่นะ เพิ่นมาบอกโศกบอกลาภบ่จังอันนี้นะเนาะ ไปไปเที่ยงลูกล่ะ อันมาแล้วก็ซื้อ น้องแนนพี่น้อง สวัสดีป้าลุงลูก โน คนให้ปิดไปพี่น้อง จ้า อ่าเอาเขา ได้ดีโด้มาฝากเด็กๆ แฟกหนึ่ง อีกแฟกหนึ่งมาผากอัน สร้างเนาะทั้งสร้างทั้งคนเฮามานำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะกินนำกัน กับเอ็มลอยฝากสร้าง อันอันนั้นของอันป้าลูก อัน สบมือ <laughs> ไปย่างลูกป้าผู้ไปผู้ไป
ทางไงนะ
อันน่ะบ่ได้ บ่ได้หลอกคอได้หันน่ะพี่น้องเขาเพิ่นน่ะ แต่ละปีก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งนำกัน หันน่ะนี่น้ำผัดบ่มีบัดนี้เป็นนาโคก บ่พอปุ๋ยกับแม่นบ่พอฝุ่นกับแม่นฝุ่นกับบ่มีนาโคก คันคนใดเฮ็ดให้เฮ็ดนาอาจจะเข้าใจเลย เนาะ สภาพเป็นแบบนี้นี่ เนาะ โกก็ดำสำไรก็ย่างสำนั้น มาลองต้องแต่ง เนาะ ไปพี่น้อง ไปเทียงเพิ่น เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำฮอดคันได้แล้ว ว่านี่เขาจะมาตั้งโซลาร์เซลล์ให้ว่าซั่น ซื้อหมื่นเจ็ดว่าซั่นป้าดโธ่พี่น้อง อันนี้หินทรายเพิ่น ถอกไว้ใส่ ห้องน้ำ เอาไหม เอาไหมลูก จ้าบ่ได้ยิน
มาดีป่าลูก
เลย เอา ดีเดอร์มาฝาก มาแกะปันกันลูก ไปดิพี่น้อง
อืมมาน้องแคน แม่พลอยไปไว้หมองอื่นลูกล่ะ
ได้ป้าแก้หายลูกละ อ้าว เอาตัวไหนลูก
เลี้ยงแต่เด็กๆบ่เนาะผู้ใหญ่บ่เลี้ยงบ่เนาะ
แม่ จะได้ตัวนี้เอา
อันเดียวลูกผู้ละอันผู้ละอันลูก
คนละอันลูก
ผู้ละอันลูกล่ะ
เลย
ใจเด้อ
พอลูกพอ
อืม
ฟองฟอง
อืม
เอาปองเดียวลูกอันนี้ก็ปั้นหมูเลยลูก
อืม
อืม ปั้นหมูเด้อ
ปั้นหมูลูกล่ะ
เนี่ย ปั้นหมูเนาะ เอาบ่วงซักเด้อมันแข็งนะเด้อ อืม
เลยขอบใจเด้อ
ได้เด้อเถอะลูก
ใจเด้อป่าลุง ใจเด้อป่าลุง
อ้าวเจ้าพันหารล้างมายังสั่งน้องแพตตี้
อืม
ใจเด้อป่าลุง
แน่
<laughs> เอา
อืม
ใจเด้อป่าลุง
เลย
เอา อันนั้นนะมาลิดน้ำน่องแพทน้องแพทน้อง
อืม
อันนี้นะสิเอาไปให้สร้างพี่น้อง
แม่นไป
ไป ไปนำกัน
ลุย
มีภายในอยู่หั่นน่ะ
พอพอลูกพกไปเอาไหม
เออ
น้องสายเปย์
นี่แหละจ้า โอ้ยสร้างนี่สงสัยกินได้แต่เอ็มร้อย
เอาสร้างสร้าง
สร้าง
บ่าวละน้อย
เฮ้ย
ฝาก
สบายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบาลาน้อยใน
ขอบคุณ
จ้
เด้อ
ค่ะ
น้องทราย
า
ขอบใจขอบใจ
พอมี
แดดพี่น้องแดด
น้อง
แม่นแล้วค่ะแดดมาก
เด็ด เอาผัดตังนะเนาะมาอาบเนาะ
แม่นเอาตังมาใส่โอ้ไวเนาะ
อืมไว้
สงสัยแล้วมันเป็นอะไร
<laughs> เย็น
เอาสดชื่น
ล้นผาล้นผา
แม่นรุ่นพี่น้อง
น้องอามมีน้ำใจพี่น้อง
จ้าพี่น้องแม่น มีน้ำใจสวยเลือซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ยเฮากับอีต้นสงสารเนาะสร้างกระแดดแท้ๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปใจะดีก็ไปยืนเป็นลมเลยเด้อเด้อ
จังได แม่นเป็นห่มให้แน่ว่าซั่น บางห่ม
แดดอีดีได้พี่น้องแม่นไว้แดด
แม่นแดดแท้แดดว่า
สามมื้อนี่แดดโพดโพ
แม่น โคตรอลิโลจังว่า
ว่าให้
ขอบคุณเอ็มร้อยเอ้ยโบแมนขอบคุณน้องอามเด้อพี่น้อง
โน้ยไม่เป็นไรค่ะ
สิให้พ่อลูกหกเพิ่นเห็นรัก
ยินดีจ้ะ
อ้อมนั่น
เนาะ
ว่าซั่นมุผู้เฮ็ด
แม่นภาษามันอ้อมบ่ได้
แม่น
แอมบ่ได้จังหน่อยสิเป็นลมอันค่าของน้ำนี่
แม่น
เพอมันแดดอะไรได้มันบ่ได้เห็นหุ่งเห็นเฮืองได้คันแดดอะไร
แม่น สีมือพี่น้อง
อันเอฟซีฝากบอกว่าเบาละน้อยนะทั้งหล่อทั้งขยัน
โอ้ขอบใจขอบใจ
อืม รู้จักความสวยเหลือ พี่น้องที่ทุกข์ยากด้วยกันว่าซั่น
เออ
ใจขอบใจ
โดยขอบใจน้อง
คนคนหย่องหลายได้
น้ำจิตน้ำใจเนาะที่ผู้เบิ่งผู้ชม
แม่น
เฮ็ดจังไดพี่น้องได้ซอยเพิ่นแล้วก็ต้องซอยให้มันถึงที่สุดพี่
แม่น
แม่นแม่น
น้อง
แม่น
แม่นช่วยซ้ำที่เฮาช่วยได้
หรือพี่พี่น้องสิซอยแบบ ซอยเป็นกำลังใจให้ก็ได้เนาะ
แม่นจ้า
ส่งกำลังใจมาให้สร้าง แล้วก็ทีมงานทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นว่าเคสนี่เป็นเป็นงานที่เร็วมากเพิ่นว่าแม่นอันนี้พี่น้อง
อืม แม่น
ไวเนาะคือเพิ่นสั่งมาแล้วเฮาเฮ็ดสวยได้ทุกอย่าง
ไว แม่น
ถ้าเฮาสวยได้
ถ้าเฮาซอยได้อะนะถ้าอันใดที่เฮาซอยบ่ได้ก็คือว่าเฮาก็
แม่น เฮาก็สวย แม่น
ให้ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเป็น
แม่น
ซอย พอลูกพกนะเพิ่นไปเอาไม้พี่น้อง
แม่น เอาไหม
ไปเอาไม้เพราะว่า สิ เอาไม้แบบว่ามาตัดมาอิหยังอยากให้มันแล้วว่าซะซะ
แม่น
ไผต่างคนช่วงนี้แห่ง เวลา เหลือน้อยเหลือน้อยย้อนหยังเพราะว่ายามไร่ยามนา
แม่นแล้วจ้า เนาะเกี่ยวข้าวเลยเด้
เฮาสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง
มาแล้วน้อยกับอีกสองสามมือพี่น้อง
อืม
ไปปั่นเข่า
ปั่นข้าวไป
อืม
ม
ไปขอน้องอ้ำเลยเนาะน้องอ้ำกับเกี่ยวอะไร
ี
น้องอ้ำนั่นได้หายบ่ใหญ่พี่น้อง
แห่เดียว
ไม่องุ่น
แม่นแล้วจ้าอ้าวหัวหน้าคุมงานบ่ได้มาบ่มื้อนี้ฮะ
บ่
หัวหน้ายังบ่ทันได้ขึ้นมาแต่เลี้ยงงัว
อืม
ทันแล้ว
เออ
มาคุมงานบ่ทันแล้ว
อืม
นี่
เอฟ ซี ว่าโอ้ยว่าซั่นอันเป็นตาหัวน้องอ้ำว่าว่าซั่นเว้าหยอกกันพี่น้องเพราะว่าอัน
เอื้อยเนาะ
เอื้อยเนาะเป็นเอื้อยของเอื้อยบัวไลพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ แม่มี่เป็นเอื้อยของเอื้อยบัวไลก็เลยหยอก
เอื้อยของเนาะโอ้เอื้อยของสาวบัวไลเอื้อยของบ่าวละน้อย
หยอกกันได้ แม่ โดยแม่
เพิ่นเป็นเอื้อยกกหมู่พี่น้อง
แม่แล้วจ้า
ก็เป็นเอื้อยของน้องอัมหั้นแหละ
แม่แล้วจ้า เขาก็เลยเว่าหยอกกันพี่น้อง
เว้าหยอกกันพี่น้องเออแม่นเอื้อยน้อง
ว่าน้องม่วนนั่นแหละ อืม ธรรมดา
เว้านัวหัวม่วน
กาตัวใดที่เฮาอัน เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
แม่น
คันคำเว้าหยอกที่มันรุนแรงหั้นนะ
แม่น
บ่ม่วนหูผู้ฟังก็ขอโทษนำหลายๆเพราะว่าเฮาเป็นเอื้อยน้องเดียวกันก็แม่นเป็นกันเองนั่นแหละ
เป็นกันเอง แม่น
คือง่ายๆคือเฮาฮู้นิสัยกันเนาะ
เป็นกันเองแม่นคนเฮารู้นิสัยกัน
แม่น
ว่านิสัยแนวใดเนาะ
แม่น เฮาก็เลยเว้าหยอกกันง่าย
ถ้าสิไปถือสากันแบบอันนั้นก็บ่เป็นดอก
โอ้ย
หยัง
เพราะว่าอันมานี่เด้ อัน เห็นหัวหน้าคุมงานนั่นเด้ส่วนอัน ปูน ก็เลยว่าหยอกเพิ่นว่าโอ้ยว่า
เจ้านั่นแหล้วมาส่วนคอยเว้าเพื่อนพี่เด็กก็กลับหัวกลับหางบอก
ส่วนปูนก็คอยส่วนว่ะ <laughs> กับหัวกับหางกันพี่น้อง โอ้ย เว้ากับบาละน้อยก็เคินๆแหละพี่น้องว่าว่าเพิ่นหล่อน่ะ
อืม
อย่าอย่าย่องหลายเด้อพี่น้อง
อืม
ค่อยๆย่องไป
ว่า
จังไดก็ได้
เทิงเทิงเทิงหล่อเทิงขยันเขาเจ้าว่า
แม่น ถึงหล่อถึงขยัน
อืม
แม่นละจ้า
ตอนนี้ก็หูดังตีแวบตีแวบ
หล่อแล้วยังขยันแถมยังมีน้ำใจอีกช่วยเหลือ หมู่เพื่อนร่วมงานด้วยกัน
ถึงที่สุดพี่น้อง ที่สุดของที่สุด
ช่วยเท่าที่เฮาช่วยได้หั่นแหละ เพิ่นว่าตัดผมก็เป็นว่าซั่นบัดมาก่อก็ยังก่ออีกว่าซั่น เก่งมากค่ะ บ่มีไผเก่งเท่าแล้ว
อายเฮาอีแม่
แม่นอ้ายเฮา คนใดอันได้เป็นผัวนี่โย
โอ้ย
ดีแล้วคนนั้น
อืม
เสียแต่บ่มีอย่างเดียวพี่น้อง
บ่มีหยัง
บ่มี
งอ
บ่มีเงิน
แฟน
อืม
<laughs> แฟนอยู่เฮือนบ่
บ่มีแต่งอ
แฟนอยู่เฮือน
ไผใจดีก็บ่เอาฝากอัน
พัดลมเนาะ
เงินมาให้ค่าอัน สร้างก็ยังไคบ่ <laughs> ค่าเอ็มร้อยหั้นนะค่ากาแฟกาแฟว่าซั่นค่าน้ำเย็นๆว่าซะ
<laughs> แม่นแล้วจ้าเมื่อกี้นี่กับน้องอ้ำพี่น้อง
ทีมงานเนาะทีมงานว่า
เอามาให้อ้าย
เออไผเป็น
แม่น
กำลังใจมาก็ได้
อืม
ถูกต้องค่ะขอบคุณเนาะขอบคุณขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะคะ
ว่าพอมีต้องการกำลังใจว่าซั่น
ให้ ละเริงไปนำกันเนาะ
แม่น
ให้ม่วน
แม่น เฮาก็แบบเป็นน้องเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
สิไปถือสาอัน คือผู้อื่นก็บ่เป
แม่นแล้วจ้า
็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ มาแต่เช้าผมบ่นี่กินข้าวแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วจ้
อ๋อ
มาตั้งแต่อันไก่บ่ทันได้ขัน
า
โอ้ กินข้าวมาอยู่เฮือนกินข้าวแต่อยู่เฮือนหรือมากินข้าวอยู่นี่
เพิ่นเพิ่นให้กินอยู่พี่เพิ่นว่า
ให้กินอยู่พี่ถือข้าวมาอยู่บ่แล โอ
อืม้
ถือข้าวมาพี่น้องเอ้ย มีน้ำใจแล้วยังถือข้าวมาอีก
ฮักฮักฮักบ่ได้เบิ่งให้บ่ได้ให้เบิ่งติ๊บข้าวบ่
โย่เฮาบ่ได้มาทันตอนกินเนาะแม่น
มาบ่ทันมาบ่ทัน
อืม
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเฮามาซะเพราะว่าเฮาพา
อันพี่น้อง
ยายอินไป
ชาวบ่ไร่นั่น
หาหมอ
เทิงถือเอิ้นถือกล่องข้าวว่าซั่น ถือเทิงเอาข้าวสารมาให้
อืม แม่น
ตอนน่ะเอาข้าวสารมาให้เพิ่นตอนเพิ่นบ่มี
ถูกต้องค่ะ
ขวัญขันใส่บ่
เป็นได้กระยาพี่น้องเอ้ย
ไปน้องอ้ำ
เฮาก็สวยๆกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาวันนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด
แม่น
subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจรัวๆให้ครอบครัวลูกหกพี่น้อง
แม่น
นะ
น้องอ้ำนำเด้อพี่น้อง
กะ แม่น้องอ้ำสะบไลบาวละน้อยพี่น้อง
เลย
คลิปนี้ก็พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะมาลุ้น
สบายดี
สบายดี
กันมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
ว่าสิได้มุ่งหรือว่าสิบ่ได้มุ่งเนาะ
แม่นเฮาบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้นะเออ
เฮาสิอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้
<laughs>
เป็นกำลังใจให้บาลาน้อยเด้อ
า โรยโรย
เลยปะ พี่น้อง